สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ปัญหาไม่หนัก แต่เหวี่ยงหนัก หัวร้อนหัวเสียได้ง่าย แก้ไขปัญหาเนื้องานได้ดี แต่ถ้าไม่ระวังอารมณ์ อาจมีปัญหากับคนแทน ทำงานเก่ง แต่คนรอบข้างเอื่อยๆไปหน่อย ต้องอดทน การเงินดี มีรายรับหลายทาง มีโชคลาภนิดหน่อย ด้านความรัก คนโสดสนิท เกิดความรักในหัวใจ เหมือนเขาก็มีใจ แต่คุยๆไปสักพัก เขากลับถอยๆ ขอเป็นแค่เพื่อนไปก่อน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ขัดใจกันเล็กๆ แต่เขาไม่เล็กด้วย ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วขอห่าง คุณก็ไม่ง้อ เอาชนะกันอยู่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เรื่องเล็กของเรา เรื่องใหญ่ของเขา หวานกันอยู่ดีๆ ขัดใจนิดเดียว แต่เขาฉุนเฉียวเยอะค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม มีบ้านใหม่ รถใหม่ หรือมีชีวิตความเป็นอยู่ที่หรูหราขึ้น หนี้ก็เพิ่มขึ้น แต่พอเป็นหนี้แล้วมีแรง มีพลังขับเคลื่อน ขยันหนักมาก ทำงานเก่ง มีรายได้หลายทาง คนรอบข้างส่วนใหญ่ดี แต่มีศัตรูแฝงที่อาจมาหลอกลวงให้ลงทุน ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนดีที่มีภาระเยอะ แม้จริงใจ แต่ไม่มีเวลาให้ คุณต้องพยายามเยอะ จนไม่แน่ใจว่าควรไปต่อหรือพอก่อน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ จุดที่เข้ากันก็เข้ากันได้ดีมาก จุดที่ขัดกันก็ขัดกันหนักมาก คุยกันดีได้ไม่นานก็ทะเลาะวนๆไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เป็นคู่กัน รักกัน แต่มีวิบากกรรมที่มาในรูปแบบของบุคคลที่สาม ทำให้ผิดใจกัน แต่ถ้าระวังดีๆ ก็ผ่านพ้นค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน มีเกณฑ์เติบโตก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้น หรือได้ขยายกิจการ ตำแหน่งใหม่ ลูกค้ารายใหญ่มาพร้อมกับเงินก้อนโต หน้าที่รับผิดชอบสูงขึ้น แต่งานไม่ยากจนเกินไป เพราะได้งานที่ตรงกับความรู้ความสามารถ แต่มีคนคอยแอบอิจฉาเพียบ ด้านความรัก คนโสดสนิท จักรวาลเหวี่ยงเนื้อคู่มาให้ แต่ไม่ให้รักกันดีๆ มีความไม่เข้ากัน ต้องปรับจูนกันเยอะจนเหนื่อย แต่ควบคุมได้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เป็นเนื้อคู่กัน แต่ลงเอยกันไม่ได้สักที มีปัญหาเข้าแทรกแซงเรื่อยๆ แต่ยังไม่ยอมปล่อยมือ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว โฟกัสเรื่องอื่นเกินไป มีเวลาให้อย่างอื่น แต่ไม่มีเวลาให้กัน แต่มีภาระร่วมกัน ห่างแค่ไหนก็ต่อกันติดค่ะ ราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม การงานก้าวหน้าขึ้น การเงินเติบโตขึ้น ได้คูณสอง ได้งานใหม่ หรืองานเดิมแต่ได้โปรเจกต์ใหม่ ที่ตรงกับความรู้ความสามารถ จึงทำได้ดี เนื้องานมีปัญหา แต่แก้ไขได้เก่ง ได้แสดงฝีมือ คนรอบข้างไม่ค่อยช่วยเหลือ แอบผิดหวังกับคนหน่อย แต่ไม่เดือดร้อน ด้านความรัก คนโสดสนิท คนเก่าที่เคยรอ จะเลิกรอ พร้อมเปิดใจรับคนใหม่ เจอคนดีที่เริ่มจากการเป็นเพื่อน ค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ที่เคยมีปัญหาคนเยอะเรื่องแยะ จะคลี่คลาย เหลือกันสองคนที่ต้องปรับจูนกันต่ออีกหน่อย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ความตึงเครียดลดลง ควบคุมปัญหาได้ วันนี้ที่รอคอย หันหน้าเข้าหากัน ปรับจูนกันได้ดีขึ้นค่ะ ราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน มีโอกาสก้าวหน้า แต่ต้องลงสนามแข่ง ถ้าแข่งมีสิทธิชนะ ถ้าไม่เน้นก้าวหน้า อยู่จุดเดิมก็มั่นคงดี การเงินดีมีอันจะกิน อาจมีความเห็นแตกต่างจากเจ้านายหรือลูกค้า ไม่ควรขัดตามน้ำไป ระวังสุขภาพ ควรไปตรวจร่างกาย เน้นเจาะเลือด ด้านความรัก คนโสดสนิท คนเก่าหรือเนื้อคู่ในอดีตชาติ กลับมา หัวใจผูกกัน แต่คนรอบข้างวุ่นวาย หรือมีระยะทางมาขวางกั้น รักจึงต้องรอ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณพร้อมแล้ว อยากได้สถานะแล้ว แต่เขาไม่พร้อม ยิ่งคุณเร่งรัด เขายิ่งถอยห่าง แต่คุณก็ยังรอ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทะเลาะกันแล้วห่างกันไป แต่สักพักก็คิดถึง คุณอยากคืนดี แต่ต้องรอเขาอารมณ์เย็นก่อน ถึงคุยได้ค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ได้งานที่ชอบ ถ้าทำคนเดียวจะราบรื่น รายได้ดี ถ้าต้องทำเป็นทีม จะพังเอาง่ายๆ ต้องระวัง คนรอบข้างขยันสร้างปัญหา เราก็แก้ปัญหาเก่งซะด้วย เลยโดนโบ้ยงานใหญ่เลย ชอบงานแต่เบื่อคน แต่ก็ต้องทน ต้องเอาเงินไว้ก่อน รายจ่ายเยอะ ด้านความรัก คนโสดสนิท เสน่ห์แรง ตัวเลือกเยอะ แต่ยังรอคนเก่า หรือรอคนที่ตรงสเปค จึงคุยเล่นๆไปก่อน ซึ่งจะเจอคนที่มาเล่นๆเช่นกัน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ มีตัวเลือกเพิ่ม ลังเลจนโลเล ระวังเขาจะโลเลเหมือนกัน แต่ถ้าไม่คุยซ้อน รักจะพัฒนาไปอีกขั้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทำยังไงได้อย่างนั้น ถ้าฝ่ายหนึ่งดูแลดี อีกฝ่ายจะดูแลตอบ ถ้าฝ่ายหนึ่งเจ้าชู้ อีกฝ่ายก็คบซ้อน ศีลเสมอกันค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ปัญหารอบด้านไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องคน ถ้างานไม่มีปัญหาก็มีความไม่คล่องตัวในการใช้ชีวิต การเงินก็ติดติดขัดขัด รายจ่ายเยอะ ดีที่ยังมีเงินเข้าเรื่อยๆ และบุญยังหนุนดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครอง ทำให้แคล้วคลาดทุกปัญหา ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่อริ ชอบกันแต่เข้ากันไม่ค่อยได้ ขัดแย้งกันตลอด ต้องปรับจูนกันเยอะ จึงคบห่างๆไปก่อน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เป็นเนื้อคู่กัน แต่ไม่มั่นใจกัน ไม่ชัดเจนทั้งคู่ อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะอยากมีตัวเลือกเพิ่ม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักกัน แต่คนหนึ่งขี้งอน อีกคนไม่ชอบง้อ อยู่ด้วยกันไม่ได้ จึงหันไปหาคนอื่น แต่ก็ไม่เลิกกันค่ะ ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ชีวิตพลิกดีขึ้นทันตา เจ้ากรรมนายเวรเลิกตามล่า มีแต่เรื่องดีๆ มีโอกาสเลื่อนขั้น ขึ้นเงินเดือน หรือได้งานชิ้นใหญ่ที่มาพร้อมเงินก้อนโต คนรอบข้างที่เคยสร้างปัญหาจะได้รับกรรมของเขาเอง ไม่ต้องทำอะไร ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักจากการทำงาน ทำงานเข้ากันได้ดีมาก แต่เรื่องส่วนตัวไปกันคนละเรื่อง ขัดกันจุกจิกจุกจิก จึงยังไม่พัฒนา คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เนื้อคู่ที่หาเงินเก่งเหมือนกัน ต่างกันที่คนหนึ่งอยากหาเงินต่อ แต่อีกคนอยากมีครอบครัวแล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทำงานหรือเลี้ยงลูกร่วมกันได้ดีมาก แต่ไลฟ์สไตล์ไปกันคนละทาง จึงต่างคนต่างอยู่ไปหน่อยค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม มีงานใหม่มาให้เลือก เป็นงานที่ดีในแง่ความมั่นคง แต่ไม่เด่นด้านความก้าวหน้า อาจได้งานใกล้บ้าน หรือได้กลับไปทำงานที่บ้านเกิด รายรับไม่เพิ่ม แต่รายจ่ายลด ถ้าอยู่แบบพอเพียงก็สบายสบาย ถ้าไม่เอางานใหม่ที่เดิมก็ดี เติบโตได้ แต่แข่งขันสูง ด้านความรัก คนโสดสนิท ยังค้างคาใจอยู่กับคนเดิม ไม่ว่าจะเคยเป็นแฟนหรือคนคุย เจอคนใหม่แต่ใจไม่เปิด ยังรอคนเก่า เขาก็รอเรา คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ แต่มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงมานาน ถือโอกาสขอห่าง แต่ยังคิดถึงกันตลอด คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักถึงทางตัน คุยกันไม่รู้เรื่อง ขอเว้นระยะห่างเพื่อทบทวน อาจเจอใครใหม่ด้วยซ้ำ แต่ยังไม่ลืมกันค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ได้งานใหม่ หรือมีโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ กับทีมงานใหม่ แต่เจอปัญหาเดิม คนไม่ค่อยให้ความร่วมมือ งานยังท่วมหัว ยังดีที่เงินเข้ามั่นคง แต่เงินออกก็เยอะ ส่วนใหญ่ใช้เงินแก้เครียด ปัญหาเนื้องานรับได้ ปัญหาคนน่าปวดหัว ด้านความรัก คนโสดสนิท ต้องไปดามใจคนที่พยายามจะลืมคนรักเก่า รู้สึกเหมือนเป็นคนคั่นเวลา แต่ถ้ารอได้ คนนี้อาจเป็นรักแท้ของคุณ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขารักคุณ แต่ไม่มากพอ ยังมองตัวเลือกใหม่ๆ เผื่อเจอที่ดีกว่า เก็บคุณไว้ถ้าไม่มีใคร ยังมีคุณ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว กระท่อนกระแท่น อยากเลิกแต่กลัวเป็นโสด แอบมองหาคนใหม่ แต่ยังไม่เจอ เลยอยู่ๆกันไปก่อนค่ะ ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม งานเดิมถ้าไม่ดี ไม่ต้องทน หาใหม่ได้เลย จะได้งานใหม่ที่รายรับถูกใจ แถมตรงกับความรู้ความสามารถ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ได้หลุดจากปัญหาเดิมๆก็สบายใจขึ้น ถ้างานเดิมดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยน อาจได้โชคลาภดีๆแทนการได้งานใหม่ ด้านความรัก คนโสดสนิท มีเข้ามาหลายคน แรกๆยังดูไม่ออกว่าใครจริงใจ ใครมาเล่นๆ แต่ถ้าไม่คุยเล่นเรื่อยเปื่อย คนจริงใจจะชัดเจนขึ้น คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถึงจุดเปลี่ยน เบื่อคุยเล่นๆแล้ว ถ้าชัดเจนจะไปต่อ ถ้าไม่ พร้อมสละเรือ หาคนใหม่ ไม่รอแล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีเรื่องคาใจ แต่ไม่ยอมพูดกัน แต่มีกาวใจทำให้คุยกันมากขึ้น พอเริ่มปรับจูนกันจริงจัง รักก็สดใสขึ้นค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ งานเงินโดดเด่นมาก เติบโตก้าวหน้า เงินหนา รวยฉ่ำๆ งานราบรื่น แต่คนรอบข้างทำให้สะดุด โดนสกัดดาวรุ่ง กำลังจะพุ่ง ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องคน มีคนอิจฉา ยังดีที่ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ ผ่านพ้นได้ แต่เครียด ระวังโรคนอนไม่หลับ หรือเป็นไมเกรน ด้านความรัก คนโสดสนิท รู้สึกดีกับใครบางคน เหมือนเขาก็มีใจ แต่เขายั้งยั้ง ดับไฟรักก่อน ขอเคลียร์ปัญหาส่วนตัวก่อน แล้วจะกลับมาใหม่ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ทะเลาะแล้วคืนดี แล้วทะเลาะอีก ทีนี้เลิกคุยเลย แต่ทนคิดถึงกันไม่ไหว กลับมาคราวนี้รักหวานฉ่ำ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักไปได้เรื่อยๆ แต่เครียดเก่งทั้งคู่ ทะเลาะด้วยเรื่องเล็กๆ แต่เล่นใหญ่ใจร้อน พอเย็นลงก็คืนดีกันได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ มีนิยายเสียงของเกดนะคะ อ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ